ข้อ 40 ฮะ <coughs> Find solution x y เป็น point นะครับ satisfy the system อันนี้ให้ตอบเป็น point ออกมาว่ามีกี่ solution นะครับ สมการข้างบนนะฮะเป็น hyperbola ใช่ไหมเป็น hyperbola นะครับ สมการข้างล่างเป็นเส้นตรง น่าจะตัดกันหลายจุดอยู่ 2 จุด น่าจะ 2 จุดนะ โอเค ทีนี้ ไม่ว่าเราทำยังไงก็แล้วแต่ไม่สามารถเอามาบวกลบและ คือไม่สามารถใช้วิธี eliminate ได้นะครับ ก็คือตัว x กับตัว y ไม่มีทางหายแน่นอน เพราะตัวหนึงเป็นกำลังสองตัวหนึงเป็น x กำลังสองไม่มีทางทำได้ เว้นแต่น้องจะคูณ x เพิ่ม ซึ่งก็จะต้องติดเป็นแพรเป็นพืชแน่นอนเสียเวลานะครับ ทีนี้เราจะใช้วิธีการ substitute นะครับ อย่างตัวนี้ x บวก y เท่ากับ5งั้นค่า y จะได้เป็น5ลบ x ตรงไหนมี y ตรงนั้นแทน5ลบ x ลงไป ตรงไหนมี y ตรงนั้นแทน5ลบ x ไป ตรงนี้นะฮะมี y เราแทน5ลบ x ลงไปได้เป็น 3 คูณกับ5ลบ x ทั้งหมดกำลัง2ลบ x กำลัง2เท่ากับ 3 ตัวนี้กระจายกำลัง2เข้าไปนะครับ กระจายตรงๆไม่ได้นะฮะ ติดเครื่องหมายลบอยู่ ห้ามทำ ใช้เป็น perfect square แบบนี้ แล้วค่อยกระจาย3เข้าไป 27 15ลบ 30x บวก 3x ลบ x square เท่ากับ 3 จัดรูปสมการครับ อึ๊บ เรียบร้อย หาร 2 ทั้งสมการ แยก factor ตามปกติคูณกันได้ลบ32 บวกกันได้ลบ15 อะไรดี อะไรดี 8 8 4 ได้ไหม เฮ้ย มันไม่ใช่ 32 นี่หว่าอุ้ย เกือบพลาดแล้ว นูบเลย 36 นะครับ คูณกันได้ 36 บวกกันได้ลบ15 อะไรครับ 12 3 นั่นเอง ก็จะได้ x 2 ค่าแล้วเห็นไหม x เท่ากับ 12 แล้วก็ 3 นะครับ ทีนี้ก็ไปหาค่า y ครับ ซึ่ง y เนี่ยคือ5ลบ x ถูกป่ะ ที่เราทำไว้ แล้วก็ทำถ้า x เป็น 12 ถ้า x เป็น 3 x เป็น 12 ได้ y เป็น ก็5ลบ12 เหลือลบ7นะครับ แล้วก็5ลบ3เหลือ 2 ก็ตอบนะครับ มี 2 ตัว เป็น 12ลบ7อันนึงกับ 3 2 อันนึงนะครับ ตอบ 2 คำตอบนี้นะฮะ ส่งคำตอบไป ก็จะได้คะแนน เย้